โอ้โหท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็มาถึง ต้นกระบากใหญ่ที่มีอายุเจ็ดร้อยปี อ้อ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับที่ค้นพบมา โอ้ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ความโตนะ สิบหกเมตรจุดสิบ เซนติเมตร สุดยอดครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่อุทยานภูตากสินนะครับจังหวัดตาก วันนี้เราก็จะเดินไปดูต้นไม้ใหญ่นะครับ นี่ครับกำลังลงไป ต้น อะไรเนี่ยกระบางใหญ่นะครับ นี่เลยครับสี่ร้อยเมตร ก็จะเดินชมป่านะครับวันนี้ อ่านี่นะลงไปกันเลยครับ นี่ครับ ก็เป็นจุดท่องเที่ยวที่เยอะนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับต้นไม้ใหญ่ที่เราจะไปโอ้โหใหญ่มากครับ อ่า นี่ครับ เส้นทางนะครับ น้ำตกก็พันกว่านะครับ นี่ ก็โอเคเดินลุยเลยกันแล้วกัน นี่ครับ ชมธรรมชาติ โล่งมากเลยนะครับ เนี่ย โหก็จะเป็นสันๆหน่อยนะครับเพราะว่าทางค่อนข้างที่จะ ขรุขระนะครับ โหธรรมชาติ แหลมมากเลย โอเค เดินลงไปนะครับเรื่อยๆ ใครอยากจะมาเที่ยวหรือว่ามากางเต็นท์นะครับ ก็สามารถมาได้นะครับ เมื่อคืนก็นอนที่นี่นะครับ เมื่อคืนนอนกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติ ตากสินนะครับเมื่อคืนนี้ อากาศเย็นตอนเช้ามีหมอกนะครับหนา แล้วก็มีจุดที่เที่ยวเยอะคนก็เยอะนะครับมากางเต็นท์ ก็ถือว่า เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของ จังหวัดตาก โอเคแล้วก็เดินต่อไป โอ้โห อากาศสวยมากเลย นี่ นี่นะทุกคน มาลุ้นกันเลยว่า โอ้โห เส้นทางนี่มัน ใช้ได้เลยนะ ซิกแซกด้วย ก็โอเคครับ เสียงชัดไหม ไม่รู้ ดูภาพเอา ก็สุดจัดอยู่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากเลย ดูครับ ขนาดทางเท้านะครับ ทุกคนดู เนี่ย ก็จะมีม้อน มีพืชให้เราชมตามทาง มันเป็นอะไรที่ดูแล้วเออ มันอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็แต่งตัวธรรมดา เหมือนเดิม เดินเที่ยว เต็นท์ก็เต็นท์ธรรมดาไม่มีราคา ค่อนข้างถูกมาก ของทุกอย่างก็คือบ้านๆนะครับ วันนี้ก็ทัวร์บ้านๆก็เลยพาเที่ยว อ่ะ ไปให้สุดนะครับ จากเส้นทางที่ไม่เคยไปเราก็จะไปนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ให้กำลังใจด้วย <laughs> ก็คือเป็นมือใหม่มาก ยังไม่มีอุปกรณ์ในการถ่ายทำ ก็คือมีแค่โทรศัพท์เก่าๆเครื่องเดียวนะครับ ก็ต้องขออภัยในการใช้ภาพในการแสดงนะครับ เส้นทางน่ารักมาก คนเขาก็ลงมาเที่ยวนะครับ ก็สามารถขี่รถมาแล้วก็ค่อยเดินลงไป ครับ โอ้โห มันก็จะเป็นประมาณว่าไต่หน้าผานะครับ มาดูข้างหลังกันดีไหม ว่ายังไง เออ ดูไปเรื่อยๆดีกว่า ว่าจะได้ลุ้น สี่ร้อยเมตร เดินลงนะครับ เดินลงนะครับ เริ่มเจ็บที่หัวแม่ตีนแล้ว ต้นอะไรเนี่ย แล้วเราก็เดินมาเจอต้นมะหาดนะ อ๋อ ต้นมะหาด ต้นว่า นี่ครับ จะมีต้นไม้บอกอยู่ ถ้าใครไม่รู้ ต้นว่า ต้นมะคำไก่ อ๋อ เจ้าหน้าที่เขาจะติดป้ายไว้
ใช่ค่ะ ไม่ไหวแล้ว
<laughs> เอาอีกไกลไหมครับ
ลงไม่เท่าไหร่ค่ะ อีกประมาณสามร้อยเมตร
อ๋อ สวยไหมครับข้างล่าง
สวยครับสวย
โอ้
ได้อยู่
ครับผม
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> พ่อก็เดินออกก่อนนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น เอ่อเขาเขียนไปไว้ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับ จัดประหลัดบอก ผมจะไม่ตัดต่อ อ่า เส้นทางนะครับ ไม่ตัดทิ้งก็คือ ให้ดูกัน ยาวๆ เผื่อใครจะมา เออ จะได้เตรียมตัวทัน ใช่ไหมครับ ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรครับ ดูสิครับผม เนี่ย รองเท้าแตะ ธรรมดา รองเท้าแตะก็ใส่มา แล้วก็หมวก ก็เสื้อธรรมดาครับ กางเกงธรรมดา เดินลงมา ไม่ต้องมีอะไรมากครับ นี่ ข้างหลังก็สวยนะ เนี่ย เท่าที่เดินลงมาใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อืม ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ไปเรื่อยๆ ถือว่าโอเคครับ เป็นจุดท่องเที่ยวที่ทุกคน หลายคนก็มา เยอะมาก เมื่อคืนน่าจะประมาณสักห้าร้อยเต็นท์ได้ไหม ผมคิดว่านะ ขนาดตรงที่ผมกางอยู่เนี่ย ก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ แล้ว เพราะว่ามีหลายจุดใช่ไหม คนก็น่าจะ เจ็ดแปดร้อยแล้ว โอเค ไปต่อนะครับ ถ้ากล้องสั่นยังไงก็ขออภัยด้วย เพราะว่าไม่มีการสั่น เป็นโทรศัพท์บ้านๆนั่นเอง สไตล์บ้านๆก็อย่างนี้แหละ ใครชอบก็ ฝากกดไลค์ด้วย ใครไม่ชอบก็กดผ่านเลยนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ลงให้ดูเป็นแนวทางสำหรับใครที่งบน้อยๆ หรือว่า อยากจะไปเที่ยวจุดที่ทุกคนที่ไม่เคยไป เดินมาถึง สองร้อยเมตร สองร้อยเมตรแรกครับ อีกสองร้อยเมตร ได้ลุ้นมากเลยครับ เพราะว่าไม่เคยมา แต่ว่า ทางลงค่อนข้างดีนะครับ ก็สามารถเดินชิวๆได้ เพราะว่าเป็นปูน เจ้าหน้าที่เขาทำปูนแล้วก็มี เนี่ย ที่จับ นะ ไปเรื่อยๆ ไม่รีบ ก็มีคนตามมาข้างหลัง นักท่องเที่ยวนี่แหละ เยอะๆนะครับ โอ้ โอ้ โอเค ตรงนี้สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเมตร อ่า ก็ ยืดเส้นยืดสายนะครับวันนี้ หลังจากที่เราเดินทางไกลมาเป็น เดินเท้า สามสิบสี่สิบ กิโล อันนี้ก็ได้ยืดสาย สี่ร้อย เมตร <laughs> ถือว่าสบายครับ โอ้โห ใหญ่มากครับ ข้างหน้า โอ้ มาคนเดียวเหรอครับ
มาคนเดียว
โอ้โห เดินก่อนเลยครับ
ครับผมครับ
<laughs> ได้แล้วเราก็มาถึงนะครับ นี่ทางข้าม นี่ลำธาร เล็กๆ โอ้ แม่เจ้า ดูสิครับ คนดูสิครับ โอ้โห ใหญ่มาก <laughs> ใหญ่ครับใหญ่ โอ้ ใหญ่เกิน พาด โอ้โห ดูสิครับ ตัวพ่อเล็กนิดเดียว โอ้โห คุ้มค่ามากเลยกับต้นไม้ต้นนี้ ครับ โอ้โห ใหญ่มากครับ ดูเทียบตัวพ่อเลย นี่ครับ ทุกท่านผู้ชมดูก็คือ นี่พ่อยืนอยู่ข้างๆใช่ไหม ทุกคนดูครับเนี่ยต้นไม้จะใหญ่แค่ไหน แม่เจ้า โอเคครับท่านผู้ชมผมจะพามาดูว่า ต้นไม้โคตรใหญ่นะครับ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าตัวผมเป็น ร้อยๆเท่าพันเท่า อันนี้ในกล้องมันอาจจะไม่ชัดใช่ไหม เดี๋ยวดูเอ่อ ใกล้ๆก็แล้วกัน นี่นะครับ มาดู นี่ นี่ไง ดูครับ แค่เศษเสี้ยวครับ ดูครับความใหญ่ โคตรใหญ่ โหเป็นบุญตามาก จะไม่แตะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำลาย ของเขา นี่ ดู โอ้โห ใหญ่เกิน ใหญ่เกิน ดูครับ เนี่ย ท่านผู้ชมดูก็คือดูใกล้ๆ เปรียบเทียบจากผมเลย อันเนี้ย เนี่ย เศษเสี้ยว อ่า นี่ครับ ดูสิครับ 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 โห นี่แหละครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม ก็คือต้นกระบากใหญ่นะครับ มีประวัติให้อ่านด้วยนั่นก็คือต้นกระบากใหญ่ เป็นไม้ขนาดใหญ่ขึ้นในหุบเขาป่าดิบนะครับ เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับมีลักษณะลำต้น เบาตรง ครับ อืม ดูดีๆเรือนยอด เนี่ย เป็นพุ่มกลุ่มนะครับ เปลือกสีน้ำตาล นะครับ อุ้มเท้ากระบาดต้นนี้ มีอายุนะครับท่านผู้ชมดูดีๆมีอายุเจ็ดร้อยปีโอ้แม่เจ้า ความโต ก็คือความ โตของมันเนี่ยความกว้างของมันน่ะ โดยรอบนะ สิบหกเมตร จุดสิบ สูงประมาณห้าสิบเมตรท่านผู้ชมดูครับ ค้นพบเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสามผมยังไม่เกิดเลยเนี่ย โดยนาย สวัสดนะนั่น นับว่าเป็นต้นไม้กระบากที่มีขนาดความโตที่สุดในประเทศไทย ที่มีการสำรวจ พบในขณะนี้โอ้โหเจ็ดร้อยปี ท่านผู้ชม เจ็ดร้อยปีแม่เจ้าแต่ว่ามันก็ใหญ่จริงๆนะครับ โอ้โห ครับ พิสูจน์กันเลยเขามีการการันตีด้วยป้ายนี้เลย เนี่ย ดูครับ อือหือ ใหญ่มาก โอเคครับท่านผู้ชมก็ หลังจากที่ชมความใหญ่ความโตของมันแล้วนะครับ ผมก็จะเดินทางต่อนะครับไปที่ หมู่บ้านหรือว่าไปที่เที่ยวไหนนะครับฝากติดตามด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับให้ทัวร์บ้านๆด้วยนะครับ ไปแล้วครับวันนี้ บ๊ายบาย